ทำยังไงให้นกต่อดอกไวครับ นกต่อดอกไวจริงๆเวลานับดอกเราก็อยากได้นกที่มันร้องเร็วๆนะปากเบาเราเรียกว่านกปากเบา ทีนี้เนี่ย ไอการที่นกจะร้องเร็วอ่ะ มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของนกอะครับส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่ง นี่คือธรรมชาติเลยคือมันขึ้นอยู่กับพื้นฐานของนก ว่านกตัวที่เราซื้อมาเนี่ยตัวที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ย พื้นฐานมันเป็นยังไง ถ้าเปรียบเทียบสมัยก่อนเราเล่นนกเสียงทองนกเสียงทองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องร้องเร็วขันหนึ่งออกสักดอกหนึ่งก็ได้แต่ดอกออกมาดอกเดียวต้องจบอะโป้งเดียวเงี้ย หรือยังไม่โป้งยังไม่แบบ เต็มที่ก็สักอีกสักดอกสองดอก แต่เดี๋ยวนี้เราเล่นนับดอกกันใช่ไหม เล่นนับดอกเนี่ยก็คือต้องอาศัยความไวของการร้องของนกซึ่งส่วนใหญ่จะเล่นนับดอกกันทั้งนั้นอ่ะโดยส่วนใหญ่นะครับ ทีเนี้ย ไอความไวของนกเนี่ยสิ่งแรกคือมันอยู่ที่พื้นฐานของนกถ้านกมันร้องเร็วร้องปากเบาดีนะครับมันเป็นพื้นฐานเลยนะส่วนการต่อยอดเดี๋ยวผมจะอีกทีหนึ่งเนาะถ้านกเนี่ยมันปากเบาอยู่แล้วพื้นฐานมันดีอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็จะปากเบามันก็จะเร็วมันก็จะร้องเร็ว อีกส่วนหนึ่งที่จะไปเสริมคือการเลี้ยงของเรานะ การเลี้ยงของเราอาหารเราดีไหมวิตามินเราบำรุงไหม ปล่อยกรงบินบ้างไหม ตากแดดดีไหมตากแดดถึงไหมตากแดดพอเท่าที่นกมันต้องการไหม ไอ้ตรงเนี้ยเรื่องการอาบน้ำการอาบน้ำใช้เกลืออาบน้ำไหมฆ่าตัวไรทำให้นกมันสุขภาพดีไหม ดูแลมันให้ ร่างกายมันแข็งแรงไหมไม่เจ็บไม่ป่วยไหม ตรงเนี้ยคือการที่เราไปเพิ่มความสามารถของนก ซึ่งไอ้นกปาก ร้องเร็วเนี่ยนะครับ สมมุตินกมันร้องอยู่ประมาณสัก3ดอก นกร้องอยู่สัก3ดอก ถ้านกมันสดเต็มที่เนี่ยมันก็จะออกประมาณสัก4ดอกเต็มที่ก็ไม่เกิน5ดอกส่วนใหญ่ก็จะไปสักดอกหนึ่ง นะ ส่วนใหญ่นะคือความสามารถมันเต็มที่อยู่ความสามารถมันเต็มที่อยู่3ดอกถ้ามันนกสดมันอาจจะขึ้นมาเป็น4ดอก หรือถ้า5ดอกก็ได้หรือถ้ามันลิกมันก็บวกไปใช่ไหม แต่นะถ้านกมันพื้นฐานนะมันอยู่3ดอกเนี่ย นัดสวัสดีครับนัดบ้านแพ้วเนาะ ถ้ามันพื้นฐานมันอยู่3ดอกเนี่ยจะให้มันโดดไป5ดอก6ดอกเนี่ย มันเป็นโอกาสมันเป็นไปได้น้อยนะตรงเนี้ย ดังนั้นน่ะ สิ่งที่เราทำได้คือ1เราต้องหานกที่มันมีพื้นฐานของการร้องที่มันเร็วอยู่แล้ว ถ้านกมันร้องเร็วอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราเสริมด้วยการเลี้ยงของเราส่วนใครจะใช้วิธีต่อยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สิ่งที่เราต้องเป็นพื้นฐานเลยไม่ว่านกจะมีเทคนิคการเลี้ยงไงก็คือนกต้องสุขภาพแข็งแรง ต้องสด <laughs> สดสุขภาพแข็งแรงนะถ้าท้องเสียขี้ขาวขี้เขียวขี้เหลวอะไรพวกเนี้ยพอเวลาไปแข่งมันก็ไม่สมบูรณ์นั่นคือมันไม่ได้ละเราต้องสดเช้ามานกต้องร้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโดดดีนะครับนี่คือพื้นฐานเนาะ